กลไกของการตรัสรู้ธรรม เริ่มตรงการระลึกชาติได้ ตรงนี้ ก็ขอให้ ลูกพระธรรม หลานคุณยายทั่วโลกนะนะ ช่วยจดช่วยจำเอาไว้ด้วยว่าการตรัสรู้ธรรม เริ่ม เริ่มต้นตรง การระลึกชาติตัวเองได้ ตรงนี้อย่าลืม ไม่เฉพาะ ไม่เฉพาะ ไม่เฉพาะพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แม้พวกเราวันใดวันหนึ่งข้างหน้า เมื่อฝึกให้ใจหยุดให้ใจนิ่ง ตามที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงสอนเอาไว้ ตามที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ก็ได้ ค้นพบ ว่าคำสอนของพระองค์ที่ตรัสเอาไว้นั่นแม้ ยังเป็นจริงมาจนกระทั่งทุกวันนี้ก็คือก็ต้องระลึกชาติให้ได้อีกนั่นแหละเหมือนกันเลย แม้พวกเราต่อไปในอนาคตวันหนึ่งวันใด เข้าถึงพระธรรมกายในตัวได้ หยุดนิ่งได้ถูกส่วน ก็จะต้องเริ่มจาก การระลึกชาติได้อีกของตัวเองอีกเหมือนกัน จึงจะสามารถ ปราบกิเลส ตามพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ การที่เราจะตรัสรู้ตามพระองค์ท่าน ก็ต้องเดินตามทางที่พระองค์ท่านเดินล่วงหน้าไปก่อนเหมือนกัน การระลึกชาติได้จึงเป็นบาทเป็นฐาน ที่พวกเราก็จะต้องฝึกกัน เพราะฉะนั้น จึงเป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องศึกษาเรื่องการระลึกชาติ ไปตามลำดับลำดับด้วยแหละ แม้แต่การที่ สมัยหลวงปู่มีชีวิตอยู่ เวลาใครมาทำบุญ หลวงปู่หลวงปู่ของเรา นะ หลวงปู่ พระมงคลเทพมุนี ใครมาทำบุญกับท่าน ท่านก็จะระลึกชาติบุคคลเหล่านี้ ไปด้วยว่า เขา เคยสร้างบุญอะไร มาก่อน สะสมบุญบารมีมาไว้ขนาดไหน แล้วก็วันนี้ วันนี้ มาทำบุญกับหลวงปู่ แล้วเขาได้บุญขนาดไหน หลวงปู่คำนวณเสร็จ ก็ทำอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพวกเราเอง รู้อย่างนี้แล้วก็ฝากไว้ด้วยเนอะ ถึงองค์พระแล้วเมื่อไร ทำใจให้ใสให้นิ่งได้สว่างเหมือนตะวันเที่ยงเมื่อไรแล้วก็เออ ต้องนึกถึงเรื่องของการระลึกชาติเอาไว้ให้ดี และในเรื่องของการระลึกชาตินี้ ก็เริ่ม เริ่มจากง่ายไปหายาก นะอย่างที่หลวงพ่อเองก็เคยเล่าให้พวกเราฟัง ว่าคุณยายอาจารย์ของเรา ขนาดพรวนดินอยู่ พรวนดินต้นไม้รอบกุฏิท่านพรวนไปท่านก็ระลึกชาติของท่านไปด้วย อืม นอกจากระลึกชาติของท่านแล้ว ท่านยังระลึกชาติไปดูว่า พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลายก่อนจะมาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ท่านสร้างบารมีมายังไงเออระลึกชาติได้อีกด้วย ทีนี้ เอาล่ะ ช่วงหกโมงเย็น ช่วงหกโมงเย็น ถึงสี่ทุ่ม พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทรงระลึกชาติของพระองค์เอง การระลึกชาติครั้งนั้น ทำให้พระองค์นะทรงทราบ ภูมิหลังของพระองค์ทั้งหมดนั่นแหละว่า มีมาอย่างไร พอใช้คำนี้กับพวกเรา บางทีก็อาจจะ มีข้อสงสัยว่า แล้วจะต้องระลึกชาติกันไปกี่ชาติกันแน่เนี่ยมาถึงจะพอ ตรงนี้สำคัญนะลูกนะ หลวงพ่อเองก็เคยถามคุณยายอาจารย์ คุณยายต้องระลึก ไปสักกี่ชาติพอสักร้อยชาติพันชาติพอไหม คุณยายบอก ไม่พออ้าวเหรอ ไม่พอ เพราะเพราะ เพราะคนเราน่ะ เกิดมานับภพนับชาติไม่ถ้วน เมื่อเกิดมานบนับภพนับชาติไม่ถ้วน ภูมิหลังของพวกเราเนี่ย แต่ละคนก็เลยเยอะ อยากจะรู้ตัวเองว่าเรามีภูมิหลัง เอ่อ เป็นอย่างไรเนี่ย ก็ต้องระลึกชาติกันถ้าว่าไปแล้วนะ ร้อยชาติพันชาตินี่ไม่เอาน้อยไป หมื่นชาติแสนชาติ น้อยไป สักล้านชาติเป็นไง ก็ยังน้อยไปอีก เป็นชาติชาตินายกไว้ เอาว่าเป็นกัป กัปหนึ่งไม่รู้กี่หลายกี่กี่ล้านชาตินะ ไม่ไม่ <laughs> กี่ล้านชาติไม่ต้องพูด มันต้องว่าเป็นล้านล้านกัป ล้านล้านกัปยังไม่พอเลย ต้องว่ากันเป็นอสงไขย อสงไขยกัป อย่างนี้ภูมิหลังจึงจะชัด อันนี้ต้องฝากเอาไว้ และเพราะต้องระลึกชาติ เป็นอสงไขยอสงไขยกับตรงนี้แหละ ความจำเป็นในการที่จะต้องฝึก ให้สว่างเป็นตะวันเที่ยงมาเรียงเป็นดวงดวงเต็มท้องฟ้า จึงมีความจำเป็น อ๋อ มาตรงนี้เอง เพราะฉะนั้นนะ ลูกพระธรรมหลานคุณยายที่อยู่ทั่วโลกนะ ที่ส่ง case study มา บอกว่าสว่างเท่านั้นเท่านี้ก็ฝากด้วยเนอะ ว่าถ้ายังสว่างไม่เท่ากับตะวันเที่ยงเรียงเป็นดวงดวงเต็มท้องฟ้านะ ห้ามหยุดนะลูกนะ ไม่งั้นมันไม่พอ ไม่พออย่างไร ก็มีนักบวช นักบวชในอดีต เขาระลึกชาติได้เป็นพันชาติเป็นหมื่นชาติเป็นแสนชาติเหมือนกัน แล้วก็เกิดมิจฉาทิฏฐิได้ คือเป็นไง ระลึกชาติได้ว่าตัวของเขานี่ อืม เคยเกิดเป็นนักบวช เคยเกิดมาเป็นนักบวช แล้วก็ทำสมาธิภาวนาอย่างเนี้ย ก็สามารถที่จะ ไปถึงชั้นพรหมได้นะไปพรหมโลกได้ นับเป็น นะ พันชาติหมื่นชาติแสนชาติเนี่ย ระลึกชาติไปในหนหลังก็ปรากฏว่าตนเกิดเป็นเฉพาะ มนุษย์ก็เกิดเป็นพรหมเท่านั้นไม่ได้เกิดเป็นอย่างอื่นเลย ไม่เคยเกิดเป็นอย่างอื่นในช่วงแสนชาตินี้ บางคนก็ในช่วงร้อยชาตินี้ ก็เลยทึกทักเอาว่า อ๋อ ตัวเองมาจากพรหม แต่ว่าก่อนหน้าจากจอนก่อนหน้าโน้นมาจากไหน ไม่รู้ ไม่รู้ ก็เลยเข้าใจว่า อืม การที่คนเราน่ะ ตายแล้วก็ พวกที่เคยเป็นพรหมมันก็เป็นพรหมอยู่นะ ไม่เคยเป็นอย่างอื่นเลย แต่ความจริงไม่ใช่ ถ้าระลึกไปถึงแสนชาติได้ว่าเป็นพรหม ก็ไม่แน่เราก็มาชาติที่ล้านน่ะเป็นอะไร แล้วเมื่อชาติที่ล้านเป็นอะไรนะ เมื่อพันล้านที่แล้วเป็นอะไรเนี่ย คงยังมีอีกวุ่นวายเลย และเมื่อเห็นไปหลายๆชาติเข้า แล้วจึงจะได้ความตอบที่ชัดเจนว่า โลกนี้นะมันไม่เที่ยง อย่าคิดว่าเป็นแค่พระพรหมแล้วจะวิเศษ พระพรหมเคยตกนรกก็มี มันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้น พวกที่ระลึกชาติได้มีแต่ระลึกชาติได้สั้นๆ มีโอกาสเป็นมิจฉาทิฏฐิ เหมือนพวกพรหมบางตน เขาก็เคยระลึกชาติได้ ว่าเขาเคยเป็นพรหมและมนุษย์มาหลายชาติ เพราะฉะนั้น ความเป็นพรหมของเขาต้องเป็นอมตะ แต่ความจริงไม่เป็นอมตะหรอก หมดบุญจากพรหมนี่ ต่อไปข้างหน้า <laughs> จากรูปประพรหม จาก อรูปประพรหม พลั้งพลั้งเผลอเผลอไปหรือกรรมในอดีตตามมาทัน เดี๋ยวจะกลายเป็นพรหมเปอร์เชียไป <laughs> เอาไว้ปูพื้นแต่แล้วมันใจยุ่งนะนี่มันมาอย่างนี้ด้วยนะ <laughs> อันนี้ก็ขอแวะข้างทางหน่อย เป็น เป็นพรหมนะ เป็นพรหม เป็นรูปประพรหมชั้นนั้นชั้นนี้ เป็นอรูปประพรหมชั้นนั้นชั้นนี้เป็นสุขดีก็ดีแล้ว แต่ว่า ภูมิหลังจากนั้นร้อยชาติพันชาติหมื่นชาติแสนชาตินะที่ตัวเองทำอะไรไว้ไม่เข้าท่า แล้วกรรมนั้นยังตามมาไม่ทันนะ ถ้า ไม่รีบสร้างบุญกุศลไม่รีบกำจัดกิเลสให้หมดซะเร็วๆ เดี๋ยวของเก่าตามมานะมันไม่แน่ว่าจะได้เป็นพรหมอีกไม่แน่ แม้แต่ <laughs> ที่นั่งอยู่หน้าจอ ดี เอ็ม ซี เดี๋ยวนี้ก็เถอะ ยังไม่รู้เหมือนกันนะลูกเอ้ย <laughs> ว่า กรรมที่ดีๆของเรายังตามไม่มายังตามมาไม่ทันนะ อะไร ถ้าตามมาทันแล้วมันจะรวยยกใหญ่นี่มันจะเป็นยังไงอ่าดีไหมหัวหน้าฉัน ดีสินะอ่า แต่ว่านักกรรมที่ไม่เข้าท่ามันตามมาทันน่าจะเป็นยังไง มันคงไม่ดีเนาะไม่ดี เพราะฉะนั้นต้องขยันขยันนั่งเนอะอย่ารอจนกระทั่ง ไอ้ที่ไม่ดีไม่ดีมันตามมาทันนะ ส่วนที่ดีๆตามมาทันเอาโอ้ยมาเร็วๆหน่อยเถอะเออมันก็ต้องว่าอย่างนั้น นะ ท่านนี้ วันหนึ่งหลวงพ่อมีโอกาสถามคุณยายอาจารย์ ว่าคุณยาย <coughs> การระลึกชาติเนี่ย นอกจากมีความสำคัญในการ ที่ จะรู้ภูมิหลังตัวเองจะได้รู้จักกฎแห่งกรรมให้ชัดๆแล้วจะได้ไม่หลง เอ่อไม่หลงเป็นมิจฉาทิฏฐิ เหมือนอย่างกับนักบวชบางประเภทที่ระลึกชาติได้เพียงแค่สิบแค่ร้อยเท่านั้น ถามคุณยายว่า จะต้องระลึกไปถึงมากแค่ไหน คุณยายท่านก็เลยให้ข้อคิดเอาไว้ฝากกับพวกเราทุกคน บอกว่า ต้องให้ระลึกชาติได้ไม่มีที่สิ้นสุดแล้วยังแถมด้วยนะ แล้วแถมไว้ด้วย ท่านบอกว่าแล้วตอบเหตุตอบผลให้ได้ด้วย คุณยาย ให้ข้อคิดไว้งี้ก็เลยซักถามคุณยาย ทำไมต้องตอบเหตุตอบผลให้ได้ด้วยอีกล่ะ แค่มองเห็นแล้วก็เข้าใจแล้วไม่พอนะ คุณยายบอกไม่พอ ไม่พอ ต้องตอบเหตุตอบผลได้ด้วยจึงจะใช้งานได้ จึงจะได้มาช่วยกันโปรดชาวโลกเขาได้ อย่างพวกเราเนี่ย ไปเที่ยว ไปเที่ยวที่ไหนมา ไปเจอไปเจอภูมิประเทศงามๆมาก็อยากจะมาบอกพรรคพวกเพื่อนฝูง แต่ว่าพอถึงเวลาเข้าจริงๆไม่รู้จะบอกว่ายังไง ไปดูหนังแม้สนุกเหลือเกินเออมาสนุกไงก็ก็ ก็สนุกไงก็พูดได้แค่นี้อืม ต้องตอบเหตุตอบผลให้ได้อีกด้วยอ่ะตรงนี้ต้องระวังด้วยนะลูกนะ บางคนไปกินอาหารอร่อยอร่อยมา ก็มาบอกมาชวนพวกพวกเราไปกินอาหารที่ร้านนั้นกันนะมันอร่อยจริงๆแหละเพื่อนก็ถามมันอร่อยยังไงก็ก็ก็อร่อยนะ ได้แค่นี้นะโอ้โหแต่บางคนที่เขาเก่งๆนะเขาเขาบรรยายได้เราน้ำลายหกเลยกันละกันโอ้ย แค่เห็นเนี่ยมันก็น่ากินนั่นเอามาเชียว นอกจากเห็นแล้วน่ากินขนาดอยู่ห่างๆตั้งวานะกลิ่นมันเตะจมูกผางเลยอืม <laughs> เออเออนี่ยังนี่ยังไม่ <laughs> ยังไม่ได้กินก็ชักอยากจะไปแล้วนะกลิ่นมันเตะจมูกผางเลย แหมพอตักใส่ปากเนี่ยโอ้โหเนื้อนะมันนุ่มเนี่ยเออเขาก็ว่าของเขาไปในความนุ่มแล้วมันก็มีความหนึกหนึกเนี่ยมันเป็นไงนุ่มหนึกหนึกก็ ก็เหมือนอย่างกับอันหนึกหนึกก็เหมือนอย่างกับเอ็นตุ๋นงั้นมันหนึกหนึก <laughs> แล้วนุ่มก็เหมือนกับเนื้อสันในนะนี่แต่นี่มันทั้งนุ่มทั้งหนึกเออเขาก็ว่าของเขาไปเรื่อย เรายังไม่ทันได้ไปน้ำลายหกซะนะเออ ตอบเหตุตอบผลให้ได้อยู่ตรงนี้ ถ้ามิฉะนั้นเอามาเตือนสติตัวเองให้ให้เต็มที่ก็ยาก เอามา เอ่ออธิบายให้คนอื่นเขาเข้าใจเพื่อจะได้ อยากจะประพฤติปฏิบัติธรรมตามมามันก็ยากตรงนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ แล้วคุณยายยังแถมนะว่า ท่าน อย่ามองข้ามนะเรื่องการระลึกชาตินี้ ยายน่ะถูก หลวงปู่เคี่ยวเข็นแล้วเคี่ยวเข็นอีกทีเดียว แล้วคุณยายก็ยกตัวอย่างมาตัวอย่างฝากไว้ด้วย บอกว่า พระไตรปิฎกของเราเนี่ยเวลาเขียน ต้องต้องอาศัยพระอรหันต์ประชุมกันถึงห้าร้อยรูป เมื่อ เอ่อทบทวนตรงกันแล้วก็ถึงได้บันทึกเอาไว้สวดพร้อมๆกันแล้วก็บันทึกเอาไว้จำกันไว้มาถึงพวกเรา คุณยายก็ให้ข้อคิดฝากไว้ตรงนี้ เออไม่บอกกับพวกเราเอาไว้เดี๋ยวจะว่า หวงนะ แล้วก็เดี๋ยวนานไปตัวเองก็จะลืม คุณยายบอกว่า ถ้า ถ้า พระอรหันต์แต่ละ แต่ละรูปในยุคนั้น สามารถระลึกชาติได้ ไม่มีที่สิ้นสุดทุกๆองค์ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ แล้วก็ตอบเหตุตอบผลได้ชัดเจนทุกๆองค์แล้ว มีพระอรหันต์กี่องค์ก็สามารถ เขียนพระไตรปิฎกได้ เท่านั้นชุดก็แล้วกันองค์ละชุดละชุดนี่ทำได้เลย แต่ว่าปรากฏว่าพระอรหันต์ เอง เมื่อตอนท่านสร้างบารมีเมื่อเริ่มต้น บางท่านก็ให้ความสำคัญในการระลึกชาติมาก เช่นพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรอย่างที่ว่ามา ก็จึงได้มีปัญญาเป็นเลิศมีฤทธิ์เป็นเลิศไงล่ะ แต่องค์อื่น ท่านให้ความสำคัญเรื่องนี้น้อยไป เพราะฉะนั้นการระลึกชาติของท่าน ก็เลยไม่ชัดเจนเท่าขอบของพระโมคคัลลานะพระสารีบุตรนี่เป็นตัวอย่าง เพราะฉะนั้นเมื่อถึงคราว จะ ทำพระไตรปิฎกขึ้นมา จึงต้องอาราธนามาตั้งห้าร้อยองค์ แล้วต้องซักต้องถามกันเยอะแยะ แล้วก็ ตรงนี้ ก็เลยมี เอ่อมีเหตุอีกหลายๆอย่างตามมาเช่น มีบางกลุ่ม ไม่ยอมรับ ไม่ยอมรับ เลยไปประชุมทำสังคายนากันเอง นอกถ้ำเออมีอีกมีอีกอ่าอย่างนี้ก็เป็น เรื่องที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์พระพุทธศาสนา เพราะฉะนั้นก็ขอละนะพวกเรา ทุกครั้งที่นั่ง พอจะเลิกนั่งอธิษฐานให้ดี ให้พวกเรานี่ ระลึกชาติได้ไม่มีที่สิ้นสุด แล้วแค่อธิษฐานไม่พอ อ่าต้องตั้งใจทำซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก นั่งครั้งนี้นี่ต้องสว่างกว่าเมื่อวาน <coughs> แล้วพรุ่งนี้นั่งมันก็จะต้องสว่างกว่าวันนี้ ก็ต้องทุ่มเทก็ต้องเคี่ยวเข็นตัวเองกันไป จะเอาแต่อธิษฐานอย่างเดียวก็ไม่พออีกเหมือนกันนะ ก็ฝากด้วย เอาละ ทีนี้